โลกหมุนเวียนและเปลี่ยนไปพืชพันธุ์มากมายหมุนเวียนเปลี่ยนตาม เนื้อหมูปลาผักอาหารจากธรรมชาติดูเปลี่ยนไปหายไปหมด ต้องเลือกของดีปรุงอาหารจากครัวพื้นบ้านท้องดินถิ่นไทย ฟาสต์ฟู้ดดูช่างหล่อใจแต่จริงแล้วไร้ประโยชน์ลบมันไป กินอย่างช้าๆให้รู้ที่มาต้องใส่ใจหลายอย่าง เลือกกินของไทยให้หลากหลายเพื่ออาหารไทยได้มั่นคงเราทุกคนจงช่วยกัน กินอย่างช้าๆเพื่อพัฒนาเกษตรไทยยั่งยืนเพื่อความมั่นคงทางอาหารอยู่แบบพื้นบ้านแบบไทยๆ กินอยู่คือ
ข้าวที่ออกเป็นสีลักษณะนี้เป็นข้าวที่มีประโยชน์อย่างข้าวกล้อง คนไทยส่วนใหญ่ไม่ค่อยกินกันเพราะเห็นว่าเป็นข้าวของคนจน ข้าวกล้องมีประโยชน์ทำให้ร่างกายแข็งแรงข้าวขาวเม็ดสวยแต่เขาเอาของดีออกไปหมดแล้ว มีคนบอกว่าคนจนกินข้าวกล้องเรากินข้าวกล้องทุกวัน เรานี่ก็คนจน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการกินอยู่คือค่ะ
รายการที่ใช้อาหารหนึ่งจานเปลี่ยนแปลงโลกได้ทั้งใบนะคะ วันนี้เราเปิดรายการด้วยพระราชดำรัสขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
ค่ะ
ซึ่งพระองค์ท่านทรงสนับสนุนให้คนไทยนั้นมาบริโภคข้าวกล้องแทนข้าวขัดขาวกันค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วกระแสพระราชดำรัสนี้นะคะ ท่านตรัสไว้ค่ะในพุทธศักราชที่ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
อืม
แต่จนมาถึงทุกวันนี้ สิบสี่ ปีแล้วนะคะ
ค่ะ
คนไทยยังไม่นิยมกินข้าวกล้องเช่นเคย
นั่นน่ะสิคะเป็นเพราะอะไรคะเพราะว่าด้วยสายพระเนตรอันยาวไกลของพระองค์ท่านเนี่ยนะคะท่านทรงรับสั่งแบบนั้นเนี่ยเพื่อที่อยากจะให้คนไทยเนี่ยค่ะได้รับประทานข้าวที่มีประโยชน์จริงๆเพราะว่าในข้าวกล้องเนี่ยคุณผู้ชมคะไม่ใช่มีแค่
อืม
คาร์โบไฮเดรตอย่างเดียวนะ
อ่าใช่
มีวิตามิน บี รวมฟอสฟอรัสแคลเซียมธาตุเหล็กทองแดงโปรตีนเยอะมาก
แต่คนไทยก็ยังไม่กินอยู่ดีคุณนุ้ย
นั่นน่ะสิคะทำไมทำไมถึงไม่กินข้าวกล้องนุ้ยเนี่ยนะคะเลยไปถาม
ค่ะ อ่า
เพราะอะไรทำไมคนไทยไม่กินข้าวกล้องไปถามพวกเพื่อนๆที่รู้จักกันหนึ่งเขาบอกว่าเขาไม่ชอบกลิ่น
อ่าข้าวกล้องเนี่ยสีไม่หมดไงคุณนุ้ยบางทีก็ยังมี
อืม
เปลือกหรือว่ารำเนี่ยติดอยู่ทำให้ไขมันที่ดีเนี่ยมีอยู่เยอะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
พอเจออากาศมีกลิ่นหืนก็เลยกลิ่นเหมือนลงสี
ค่ะ อ๋อค่ะ
เขาก็เลยแบบอาจจะอาจจะไม่ชอบ
ไม่ชอบใช่ไหมสองเขาบอกโอ๊ยหุงที่แล้วก็แข็งไม่งั้นก็ต้องไปทำเป็นข้าวต้มแล้วล่ะอืม
อ่ะเพราะว่า ของดียังอยู่เยอะ <laughs> ก็เลยก็เลยก็เลยยังแข็งอยู่ก็เลยจะไม่นุ่มเหมือนข้าวขัดขาว
อ่า แต่ว่านี้ว่าหุงดีๆนี่ก็นุ่มนะ
ใช่มันมันต้องมีเคล็ดลับมันต้องมีอ่าถูกแต่ยังไม่บอกหรอกนะ
มีเคล็ดลับใช่ไหม อ่า โอเคอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าสีไม่สวยเนี่ยดูสิสีข้าวขาวๆนะวางบนจานข้าวนะอุ้ยดูขาวสะอาดสวย
จริงๆแล้วมันเป็นค่านิยมเฉยๆนะคุณนุ้ยบอกว่าที่เราติดพัน
ใช่ แล้วนี่ จริงค่ะอีกประโยชน์อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกคุณผู้ชมนะซึ่งเชื่อว่ารายการของเราก็นำเสนอไปหลายๆครั้งแล้วก็คือว่าในเรื่องของกากใยนะคะที่เราได้จากข้าวกล้องเนี่ยนอกจากจะไปช่วยกวาดพวกเศษต่างๆที่อยู่ในลำไส้อยู่ในกระเพาะเราแล้วเนี่ยนะคะจำได้ไหมถ้าเกิดเรากินข้าวกล้องเนี่ยนะเราจะไม่อ้วน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อ่าใช่เพราะว่าจริงๆแล้วเราปริมาณที่เรากินเมื่อเทียบกับข้าวขาวเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
กินข้าวกล้องเนี่ยเราจะอิ่มเร็วกว่าแล้วก็นานกว่า
นาน อ่า ถูก
กินปริมาณน้อยกว่าใช้เวลาย่อยนาน
ใช่ ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาหา
อืม
คำตอบกันดีกว่าว่าเอ๊ะทำไมคนไทยคือจริงๆเรารู้แล้วแหละว่าคนไทยทำไมถึงไม่นิยมกิน
ใช
ข้าวกล้องแบบคร่าวๆเนอะ
่ อืม
แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องห้ามลืมเลยก็คือว่าประโยชน์ที่เกษตรกรเองล่ะ
ใช่
ชาวนาเองล่ะ
เรากินเนี่ยเราได้สุขภาพของเราแล้วแต่คนที่ได้ประโยชน์อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็คือเกษตรกรวันนี้เราจะมาดูกันนะคุณนุ้ยว่าเกษตรกรเนี่ยถ้าเขาทำเป็นข้าวกล้องไม่ส่งเข้าโรงสีขัดขาวเนี่ยเขาจะได้ประโยชน์อะไรจากข้าวกล้องบ้าง
อืม อืม ค่ะ วันนี้ค่ะขอต้อนรับนะคะคุณอุ่นเรือนยุชังกูลนะคะจากกลุ่มแม่บ้านข้าวปลอดสารพิษจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเชิญเลยค่ะ
โอ้โหเชิญเลยค่ะน่ารักจริงๆเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
ขึ้นสเต็ปนิดนึงโอเค
อ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณอุ่นเรือนโอ้โหขอบคุณมากที่อุตส่าห์มาจากนครสวรรค์เลยทีเดียว
สวัสดีค่ะ อืมมาไกลเลยนะคะ
ตอนนั้นน้ำท่วมไหมคะ
ท่วมบ้างค่ะ
ท่วมบ้างอืม
มี
อืมแล้ว
ไม่หมด
ไม่หมดเหลือรวงค่ะ
อ๋อเหลือลวงโอ้โหโชคดีจริงๆ
เกี่ยวทันไหมคะ
ก็น้ำลดก็ได้เกี่ยว
อ๋อ ก็ถือว่ายังโชคดีเนาะ
ค่ะดีเนาะอืม
ค่ะ
อันนี้เป็นเพราะอะไรคะเพราะว่าเราเรารู้ว่าตรงนี้จะท่วมอยู่แล้วเราเลยปลูกสูงๆไว้หรือหรือเปล่าหรือว่า ต้นข้าวแถวนั้นเนี่ย สูงอยู่แล้วหรือว่าน้ำท่วมปริมาณไม่เยอะ
น้ำท่วมเยอะมากค่ะแต่ข้าวของเราแบบสูงและเป็นหอมมะลิบ้างแล้วก็แบบไม่ล้มเราไม่ใช้สารเคมีคือต้นเลยไม่อ่อน
อ๋อค่ะนี่ไงเห็นไหม
อืม อ๋อต้นข้าวแข็งแรง
ถูกไหม
พอหันมาทำนาอินทรีย์แล้วก็ตั้งใจที่จะขายเป็นข้าวกล้องเนี่ยรายได้ดีขึ้นไหมคะ
ก็รายได้ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นแม้ว่าผลผลิตต่อนาเนี่ยจะต่อไร่ต่อนาเนี่ยลดลง
ค่ะ
แต่ว่าเป็นเพราะว่าพี่อุ่นเรือนบอกว่าพี่อุ่นเรือนสามารถตั้งราคาเองได้
ตั้งราคาเองได้ข้าวขาวก็ปกติก็ ของเราเองนะคะที่ปลอดสารเราก็ขายสี่สิบ
ค่ะ สี่สิบแล้วถ้าเกิดเทียบกับ
ก็สามสิบเท่ากัน
อันนี้สี่สิบห้าพูดถึงนะคะถ้าส่งถ้าเราขายปกติสี่สิบห้าแล้วอันนู้นสี่สิบ
อือฮึ
สี่สิบ
ถ้าซื้อผ่านโรงสีอะคะ
ถ้าซื้อผ่านโรงสีเขาก็จะถูกนิดหน่อยเพราะว่าของเรานี่เขาจะเน้นในการปลอดสาร
อ๋อถ้าเกิดโรงสีเขาไม่ได้เน้นปลอดสารก็อาจจะถูก
เขาไม่ได้เพ้นปลอดสารแต่เราที่เราไปขายข้าวของเราคือเราผลิตข้าวได้มากเราต้องส่งโรงสีใช่ไหมคะ
อือฮะ
แต่เราเสียดายข้าวของเราคือแบบไปปน
อือฮะ
อ๋อ
เปื้อนกับข้าว
คือ
กับที่อ๋อ
ที่ใช้สารเคมีค่ะ
งั้นขอถามเลยในเรื่องราวของรายได้นะที่นุ้ยอยากรู้เนี่ยว่าตอนนู้นที่เราปลูกแบบปลูกข้าวนะส่งโรงสี เขาให้เราเท่าไหร่
ถ้าส่งโรงสีเมื่อก่อนนี้เลยใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะ
สามพันบาท
ต่อ
ต่อ
หนึ่งตัน
หนึ่งตัน
เท่ากับหนึ่งพันโล
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพันโลพันโลได้สามสามพันบาท
สามพันบาท
อันนี้ขายโลละ อันนี้ตอนนี้ตอนนี้ที่เราขายเอง
ตอนนี้ ตอนนี้ก็ขายเองอยู่สี่
โลโลเท่าไหร่คะ
สี่สิบห้า
โลละสี่คะดิฮะสามบาท ทำไมทำกันกับฉันได้อ่ะ
อ่ะเขาเขา
กิโลละสามบาทอะพี่
ใช่ก็ คำถามเดียวคุณนุ้ยจะขายไหม ไม่ขายก็ฉันก็ไม่ซื้อ
อ๋อ
ใช่ไหมแล้วถ้าเกิดทุกโรงสีในตำบลนั้นหรือในอำเภอนั้นบอกว่าเราสรุปกันที่ราคานี้
ฮะ ค่ะ
เกษตรกรก็ปลูกมาแล้วอ่ะไม่มีตังค์แล้วอ่ะจะต้องไปจ่ายค่า
อืมอืมลงทุนไปแล้วเนาะ
อ่าก็ต้องขายป่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถือได้ว่าคุณอุ่นเรือนก็คือพบทางสว่างและจะมาบอกทางสว่างกันต่อๆไปด้วยว่าหนึ่งคือสุขภาพก็ไม่เสียด้วยเนาะปลูกแบบเกษตรอินทรีย์ใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะ
อืมและที่สำคัญคือ ก็มีตลาดรองรับ
อ่าใช่
ตอนนี้คือกำลังอินเทรนด์เลยข้าวกล้องนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือว่า
ค่ะ
เราสามารถที่จะ ขายได้ด้วยตนเองคือเราเจอกับคนซื้อเองเลย
ผู้บริโภคโดยตรง
ซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะที่จะมาบอกเราก็คือเป็นผู้ประสบจริงๆเลยล่ะเป็นชาวนาที่อยู่บนผืนแผ่นดินไทยจริงๆแล้วก็หนุ่ยเชื่อคำหนึ่งก็คือว่าถูกกดราคาอย่างแรง
ค่ะ <laughs>
นะคะแล้วก็ยังสุขภาพเสียอีกด้วยแต่ว่าวันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่อาจจะทำให้เราเองคนเมืองไม่เคยเห็นถึงปัญหานี้เนาะได้เห็นแล้วก็เป็นตัวอย่างของเอ่อชาวนาหลายๆท่านที่อาจจะอยู่ในระบบเก่าๆที่อาจจะถูกกดราคาเก่าๆแบบนี้อยู่
อ่า ก็อาจจะต้องหาทางเลือกหรือว่ามองเห็นทางสว่างมากขึ้นนะ
เนาะ เนาะมาพึ่งพาตัวเองได้แบบนี้อย่างคุณ
ค่ะ
ค่ะ
อุ่นเรือนนะคะวันนี้ขอบคุณมากที่มาร่วมรายการ
ค่ะ
ค่ะ
กับเราขอบคุณค่
สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อ่าแต่อยู่กับเราก่อนนะเพราะนุ้ยเนี่ยจะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะคะไปดูการสีข้าวกล้องเอาแบบโบราณเลยว่าเขาสีกันยังไง
ค่ะ ใช่ หลังจากไปดูการสีข้าวกล้องแบบโบราณแล้วนะคุณนุ้ยเราจะกลับมาค่ะว่าจะทำข้าวกล้องยังไงให้อร่อยค่ะ
อือฮึ เอาบอกเคล็ดลับเลยนะ
อ่ะแน่นอนไม่มีปิดเลยค่ะคราวนี้
บอกหมดเลยนะ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวกลับมาค่ะ
กินอยู่คือ
เครื่องที่ชาวนาและเด็กนักเรียนโรงเรียนวัดประทุมสราวาสอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี กำลังช่วยกันหมุนอยู่นี้ จะทำให้เปลือกข้าวร่อนและหลุดออกจากเมล็ด และข้าวที่ได้ก็จะออกมาเป็นข้าวกล้อง สมัยก่อนในแต่ละหมู่บ้านจะมีเครื่องสีข้าวแบบนี้เพื่อให้คนในหมู่บ้านนำข้าวเปลือกที่ตัวเองปลูกได้มาช่วยกันสี แต่ปัจจุบันภาพเหล่านี้แทบไม่มีโอกาสให้เห็นอีกแล้วเพราะการสีข้าวในทุกวันนี้ถูกแทนที่ด้วยเครื่องสีข้าวขนาดใหญ่ของโรงสีจนเกือบทั้งหมดแล้ว
ต้องการให้ลูกหลานดูเป็นตัวอย่างไว้ เพราะว่าเป็นชาวนาอยู่ทำนา เพื่อให้ลูกหลานได้ ดูเป็นตัวอย่าง ต่อไป
ข้าวเปลือกที่เกี่ยวได้จะถูกเทลงไปในส่วนที่สานด้วยตอกไม้ไผ่ทรงกระบอกเรียกว่าท่อนฟันบน จากนั้นจึงช่วยกันออกแรงจับคันโยกหมุนท่อนฟันบนให้ข้าวเปลือกไหลลงไปอยู่ระหว่างท่อนฟันบนและท่อนฟันล่าง ข้าวจะถูกบดเบียดสีกัน ทำให้เปลือกข้าวแตกออกจากเมล็ดและไหลลงมารวมกันในกระบุง เมล็ดข้าวและข้าวเปลือกที่ปะปนกันจะถูกนำมาฝัดร่อนด้วยกระด้งไม้ไผ่เพื่อแยกมันออกจากกันหากมีข้าวบางเมล็ดยังไม่ถูกกระเทาะก็ต้องนำไปสีอีกครั้ง
รู้สึกดีใจครับที่ได้รับ วัฒนธรรมแล้วก็ของพื้นบ้านครับ
สนุกค่ะได้ได้เรียนรู้การตำข้าวสีข้าวฝัดข้าวเพราะไม่เคยเห็น เพราะไม่เคยเห็นที่อื่นทำแบบนี้ได้แต่ทำเป็นเครื่อง เป็นแบบไฟฟ้าค่ะ
เครื่องสีข้าวแบบโบราณสะท้อนวิถีชาวนาไทยที่เคยพึ่งพาตัวเองได้และการปลูกข้าวที่ไม่ต้องมีต้นทุนค่าใช้จ่ายมากนักดังนั้นการหายไปของเครื่องสีข้าวแบบโบราณจึงหมายถึงการสูญเสียความสามารถในการพึ่งพาตัวเองได้ของชาวนาไทยให้ต้องพึ่งพากับโรงสี ทำให้ชาวนาไทยทุกวันนี้ต้องอยู่ในวังวนของความจนและการเป็นหนี้เป็นสินอย่างไม่รู้จักจบสิ้นนั่นเอง
กินอยู่คือ
เอาละค่ะคุณผู้ชมเราได้เห็นทุกกรรมวิธีแล้วนะคะว่านี่แหละคือภูมิปัญญาของคนไทยนะคะเราก็จะได้เห็นว่าประโยชน์ต่างๆเนี่ยที่หลอมรวมมาอยู่ในเม็ดข้าวเนี่ยนะคะยังเหลืออยู่อีกเยอะเลยค่ะทำไมเราถึงต้องปล่อยทิ้งไปเนาะ
ใช่ แล้วก็อย่าไปยึดติดกับค่านิยมเดิมๆว่าคน
ค่ะ
รวย
อืม
ต้องกินข้าวขาว
อืมไข่เนาะมาให้ความคิดนี้กับเรานะคุณโบ
ใช่ มันกลายเป็นสถานะทางสังคมไปเลยนะว่าเลือกกินข้าวขาวหรือว่าเลือกกินข้าวกล้องอย่างเงี้ย
อืมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนุ้ยว่าณปัจจุบันนี้เรามีข้อพิสูจน์อะไรหลายอย่างที่ได้เห็นว่าไม่ใช่ว่าของเดิมๆไม่ดีนะไม่ใช่ว่าข้าวขาวไม่ดีนะคุณผู้ชมแต่ว่าในเมื่อเรามีสิ่งที่ดีกว่าทำไมเราถึงจะไม่เลือก
อืม ใช
ถูกไหม่คะอืมมีของดีอยู่กับตัวกลับปล่อยให้ทิ้งให้หมูกินเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยจะมาสอนวิธีบอกคุณผู้ชมเลยแบบเคล็ดไม่ลับเลยทีเดียวนะคะว่าเราจะมารับประทานข้าวกล้องยังไงให้อร่อยอ๋อวันนี้เห็ดอันนี้เคยเห็นในแต่ในหนังสือคุณโบ
เห็ดปุยฝ้ายคุณนุ้ยของโครงการหลวง
หรอ
ใช่ วิธีแรกเลยที่เราจะทำคือ
คือ
เราหุงข้าวกล้องเสร็จแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราเอาไปอบอีกคือ
อ่าฮะ
ทำให้สุกสองครั้ง
ค่ะนุ้ยขอพิสูจน์เลยคนชอบบอกว่าข้าวกล้องอะเหม็นเหม็นเหม็นไม่นุ่มเลยนี่ดูนะเดี๋ยวพิสูจน์ให้ดู
อืม เป็นยังไงบ้างคุณนุ้ย
ไม่เหม็นนะคุณโบ
ข้าวกล้องที่โบอธิบายตอนแรกว่ามันยังมีน้ำมันอยู่ด้านนอกเนี่ยแล้วถ้าพอมันเจออากาศเนี่ยมันก็เลยเกิดกลิ่นหืนขึ้นมาแต่ว่าเดี๋ยวนี้
อืมค่ะ อืม อือฮึอือฮึ อืม
เขามี ถุงสูญญากาศ แวกได้เขามีกระบวนการเก็บใช่
อืม นี่ไงนี่ไง นี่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  นี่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 แบบนี้คุณผู้ชมรู้ไปหยิบให้ดูแล้ว เพราะฉะนั้นอากาศก็จะไม่เข้าไขมันก็ไม่โดนอากาศ
ใช่ ถูกต้อง
แล้วก็ไม่เหม็นหืน
แล้ว เปิดเสร็จแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นด้วยค่ะ
อ๋อคุณผู้ชม
อืม ค่ะ
หอมหอมนะแล้วหวานในปากด้วยล่ะค่ะ
หอมใช่ไหม อืม
คือจริงๆนุ้ยเข้าใจนะว่าข้าวก็คงจะหวานในปากแต่ว่า อันนี้หวานเลยอ่ะ คือหวานเลยนะคะเพราะฉะนั้น ดูว่าอืม
แปลว่าเป็นข้าวที่มีคุณภาพดีนะ
ถูก วันนี้คุณคุณบอกว่าอะไรจะทำข้าวอบนะ
ข้าวอบหน้าเห็ดใส่หน้าหน้ารวมมิตรเลยใส่ทั้งเห็ดใส่ทั้งกุ้งแล้วก็ไก่ด้วย
ดีค่ะ
อันนี้เป็นวิธีแรกเท่านั้นนะคุณนุ้ยที่จะทำให้
จ้ะ
ข้าวเราเนี่ยนิ่มแต่ว่าจริงๆแล้วทางนี้ทางนั้นเคล็ดลับมันไม่ได้อยู่ที่เราทำทำให้มันสุกสองครั้ง
ค่ะ
เคล็ดลับอยู่ที่เวลาเราเลือกซื้อข้าว
อ่ายังไงคะ
เพราะว่าข้าวยังไม่ต้องกล้องนะข้าวขาวธรรมดาก็มีข้าวใหม่ข้าวเก่าข้าวค้างปีข้าวกลางปีข้าวใหม่ก็จะนุ่ม
อือฮึ ค่ะ
ข้าวเก่าเนี่ยก็จะนิยมเอาไปทำข้าวมันไก่ข้าวหมกไก่ใช่ไหมคุณนุ้ย
อ๋อใช่จะแข็งหน่อย
จะแข็งหน่อยข้าวกล้องก็เหมือนกันถ้าเกิดว่าเพิ่งเก็บมาใหม่ๆสีใหม่ๆเป็นข้าวกล้องมันก็จะนุ่มกว่า
อ๋อหุงง่าย
ใช่ถ้าไม่อยากกินแข็งเราก็ต้องมาดูข้าวสายพันธุ์อื่น
ค่ะ
หอมมะลิแดงไหมหรือว่าอาจเป็นกขหนึ่งศูนย์ห้าก็ได้แต่ว่าปลูกแบบเกษตรอินทรีย์
อือฮึ อืม อืม
อันเนี้ยก็จะ พันธุ์ของข้าวก็จะมีความนุ่มความหอมต่างกันละ อันสุดท้ายเลยคือกล้องเนี่ยเดี๋ยวนี้เรามีไม่ใช่เดี๋ยวนี้แหละจริงๆแล้วมันเป็นภูมิปัญญาตั้งนานแล้วใช่ไหมคุณหนุ่ยว่าเรามีข้าวหาง
อืม
ที่เขาเอาข้าวไปแช่น้ำแล้วให้มันงอกและตอนนี้ก็เป็น
อ๋อใช่
จะมีชื่อทั้งข้าวกาบ้าข้าวกล้องงอกแล้วก็มีสารกาบ้า
ค่ะ อืม
เวลามันงอกอ่ะคุณนุ้ยข้าวเนี่ยมันก็เหมือนถั่วมันเป็นเมล็ดพันธุ์เหมือนกันใช่ไหมถั่วงอกดิบๆเนี่ยกินได้ไหม
ค่ะ อืม ได้นะ
แข็งๆแล้วนะ
อ๋อไม่ได้สิ
อืมแต่ว่าพอเอา
เมล็ดถั่วเหรอ
เมล็ดถั่วเลย
อ๋อไม่ได้สิ
ก็เหมือนเมล็ดข้าวแข็งๆก็กินไม่ได้ใช่ปะ
อืม
พอนี้พอเอาไปงอกอะถั่วงอกนิ่มไหม
นิ่ม
เออกินได้ละ
อ๋อ
เหมือนกันถ้าเราเอาข้าวไปงอกเนี่ยความแข็งมันก็ลดลงความนุ่มมันก็เพิ่มขึ้น
อ๋อค่ะ โอ้โห
ผัดเห็ดให้หอมแล้วเราจะใส่ขิงค่ะคุณนุ้ย
ค่ะ ขิง ขิงหั่นฝอยนะ
ขิงหั่นฝอยใช่
อันนี้คุณโบมีเห็ดอะไรบ้างคุณโบบอกคุณผู้ชมหรือยังเอ่ย
วันนี้มีเห็ดหอมปุยฝ้ายออริจิแล้วก็เห็ดฟาง
ค่ะ อืมใส่อะไรต่อ
เดี๋ยวต่อไปจะใส่ไก่
คุณโบแล้วถ้าเกิดว่าหุงโดยที่ไม่อบอ่ะ จะทำยังไงให้ข้าวกล้องนิ่มเอาว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากได้ข้าวกล้องกินข้าวกล้องแล้วเพราะวันนี้เราบอกเลยว่าข้าวกล้องดียังไง
อ่ะ อืม ใช่มีอีกวิธีหนึ่งคือแช่น้ำค้างคืนหรือแช่เป็นเหมือนข้าวเหนียวเนี่ยอย่างน้อยสามชั่วโมง
อืม อืมค่ะ ค่ะ
แล้วค่อยนำไปหุงให้ข้าวมันดูดน้ำซะหน่อยมันก็จะช่วยได้
อืม แล้วต้องแล้วแล้วใส่ปริมาณน้ำยังไงอ่ะคุณคุณโบตอนหุงอ่ะ
ครั้งแรกเนี่ยเราซื้อข้าวมาเนี่ย
อือฮึ
เราไม่รู้หรอกว่ามันแข็งแค่ไหนหรือว่าแห้งแค่ไหน
ค่ะ อือฮึ
เพราะฉะนั้น เราก็ใส่เท่านิ้วก้อยเราเนี่ยแหละ แล้วก็ชิมเอา
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเพราะว่า พอแฉะเนี่ยคุณนุ้ยแก้ไม่ได้ วิทน้ำออกไม่ทันละแต่
ก็ไปข้าวต้มไป
ใช่แต่ถ้าแห้งเนี่ยเราเติมน้ำได้เรื่อย
อ๋อ
ๆแล้วมันแปลกมากเลยนะคุณผู้ชมนิ้วก้อยคนเรามันก็ไม่เท่ากันนะแต่มันใช้ได้ทุกทีเลยอะ
เนาะ
อ่ะใส่แปะก๊วยด้วยค่ะ เราก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว พริกไทย
หอมเจียว
น้ำมันงาเล็กน้อยนะ รสในนี้อาจจะปรุงให้เข้มหน่อยได้เพราะเรากินกับข้าว
ค่ะ อืม
แล้วก็เอาของที่ผัดเนี่ยโปะไว้ข้างบนเลยค่ะ แต่แบบนี้คือข้าวจะนิ่มแต่ไม่เละนะเพราะว่าเวลาเราสมมุติเราไปผัดเนี่ยบางทีผัดนานเนี่ยก็เละได้หรือว่าเอาไปต้มหรือเอาไปทำคนเขาเยอะๆเนี่ยก็จะเละแต่ถ้าอบแบบนี้ก็จะ
ค่ะ อ๋อ
มีความเสี่ยงที่จะเละน้อยเพราะว่าเราตั้งไว้เฉยๆ
อืม อ๋อ
แต่นุ่มแน่ๆ เอาลงลังถึงได้เลยคุณหนุ่ย คุณหนุ่ยเปิดลังถึงได้เลย
ชึบ
ทริคนะเป่าให้ควันมันออกจากมือ ไม่ร้อนวางได้เลย
อุ้ย
ค่ะอาจจะปิดฝา
อืมอันนี้หนาไป
อืม ปิดฝาค่ะ
ปิดไหม
ปิดก็ได้ปิดไว้
โอเคปุ๊บ อืม ต้องนานไหมคะคุณโบ
ไม่นานค่ะคุณนุ้ยประมาณสิบห้านาที
อืม
ก็ได้แล้วนี้สิบห้านาทีเนี่ยโบก็กลัวคุณนุ้ยรอไม่ไหว
ค่ะ เราก็เลยมีแทนแทนแท
อ่า
น เปิดแล้วนะคะ ฟื้อพุ้ยเพิ่งร้อนๆเลย
แล้วแล้วเราก็ซอยต้นหอม
ค่ะ
ให้มีสีเขียวนิดหน่อย
ค่ะ แต่นุ้ยว่าณปัจจุบันนะกระแสของการรักสุขภาพเนี่ยมาแรงนะคะ นุ้ยแต่นุ้ยวันนี้ก็ได้รับความทึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพระอัจฉริยภาพของพระองค์ท่านเนาะ
อืม
มองการไกลถึงสิบสี่ปี
ใช
ที่จะเตือนให้คนไทยนั้นหันมาดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยการกินของดีๆที่ตัวเองมีอยู่แหละอย่ามองข้ามไปเนาะ
่ อืม แล้วการกินของดีๆแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ไม่ได้รักแค่ตัวเองนะแต่ว่ารักสิ่งแวดล้อมด้วย
ค่ะ เนาะเอาล่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมคะ ข้าวกล้อง อินทรีย์
อ่าข้าวกล้องอินทรีย์อบหน้ารวมมิตรค่ะ
อืม
กินอยู่คือ
มาพิสูจน์กันเราจะไม่โกหกคุณผู้ชมนะ ถ้าแข็งก็คือแข็งถ้าไม่อร่อยก็คือไม่อร่อยแต่ว่า
อืม
อร่อย อืม
จริงๆแล้วข้าวกล้องเนี่ยมีเสน่ห์นะคุณนุ้ยคือมันนุ่มจริงแต่ว่าเหมือนกินข้าวเหนียวเปียกดำอ่ะมันจะกรึบกรึบ
ใช่
ไม่แข็งนะ
แล้วเหนียวนะ
อืม
ไม่ใช่ว่ากินแล้วแบบร่วนๆกรุบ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 ไป
กินไปกินมาอาจจะติดใจได้นะ
จริงค่ะ
แต่จริงๆลืมบอกอีกหนึ่งเคล็ดลับคุณนุ้ย
อะไรคะอะไรคะ
สุดท้ายเนี่ยคือถ้าเกิดว่าพอเราหุงแล้วเรายังรู้สึกว่ามันแข็งอยู่มันยังไม่อร่อยอยู่เนี่ย
อือฮึ อืม
ใช้ครึ่งครึ่งใช้ข้าวกล้องครึ่งหนึ่งข้าวสวยครึ่งข้าวสารครึ่งหนึ่ง
อืม
แล้วค่อยๆลดปริมาณลงไป
อืม
แล้ว สักวันหนึ่งเนี่ยแหละเราก็จะชินเพราะสุดท้ายมันเป็นนิสัยมันเป็นพฤติกรรมของเราเองซึ่งเราเปลี่ยนได้คนอื่นเปลี่ยนให้เราไม่ได้
ค่ะ ถูกต้องนะคะแล้วเปลี่ยนแล้วนี่มีแต่สิ่งดีๆนะคุณผู้ชมสิ่งแวดล้อมดีนะเอาแบบวงกว้างก่อน
อืม
สิ่งแวดล้อมดีชาวนาก็ได้ได้รายได้ดีเราเองก็สุขภาพดี
ใช่ ใช่ชาวนาก็สุขภาพดีนะไม่ต้อง
ชาวนาก็สุขภาพดี
อยู่กับสารเคมี
ถูกต้องมีแต่สิ่งดีๆแบบนี้นะคะทำไมเราถึงจะไม่หันมารับประทานข้าวกล้องกันล่ะ
ใช่ค่ะ
ถูกต้องไหมคะอืม
งั้นมารับประทานข้าวกล้องกันเลยแต่ตอนนี้เราไปตลาดเช้าชาวบ้านกันก่อนค่ะ
อ่าไปก่อนค่ะ
กินอยู่คือ
เช้าวันนี้ชวนคุณผู้ชมกินอยู่คือมาจ่ายตลาดที่วัดเขมา ตลาดเช้าชาวบ้านที่ตั้งอยู่ข้างถนนสายประชาราษฎร์บำเพ็ญหนึ่งอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี เช่นเดียวกับตลาดอื่นๆตลาดเขมาเปิดขายเป็นประจำทุกวันและมีสารพัดสินค้าให้เลือกซื้อมากมาย แต่หากมาที่ตลาดเขมาแห่งนี้ทุกๆเช้าเราจะเห็นภาพของรถซาเล้งถีบกันขวักไขว่ บริการรับส่งชาวบ้านที่เดินทางมาจับจ่ายซื้อของ
วิ่งมากี่ปีแล้วอะครับ ยี่สิบปีแล้วครับ แต่ก่อนก็เดินบ้างอะไรบ้างก็ไม่ทันกินฝนตกก็ มาไม่ค่อยฝนเปียกอะไรบ้างอะไร แล้วก็ใช้ซาเล้งบริการหน่อย มอเตอร์ไซค์ก็วิ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันแพง สามสิบ ยี่สิบ อันนี้ห้าบาท คนละห้าบาทห้าบาท
ตลาดเช้าที่วัดเขมาไม่เพียงช่วยสร้างความสัมพันธ์ระหว่างพ่อค้าแม่ค้าคนซื้อคนขายจะได้พบปะพูดคุยกันเท่านั้นแต่ยังก่อให้เกิดปฏิสัมพันธ์ระหว่างคนในชุมชนโดยรอบเหมือนอย่างเช่นรถซาเล้งถีบอาชีพที่รองรับผู้คนในตลาดวัดเขมาแห่งนี้
กินอยู่คือ
วันนี้คุณผู้ชมคงจะได้รู้เคล็ดลับแล้วนะคะว่ากินข้าวกล้องที่มีประโยชน์แบบนี้อย่างไรให้อร่อยนุ่มหอมถูกใจค่ะ
ใช่แล้วการที่เราเลือกรับประทานข้าวกล้องเนี่ยทำให้เกษตรกรเนี่ยมีประโยชน์ด้วยนะคุณนุ้ยเพราะว่าเขาสามารถสีแบบโบราณได้
ค่ะ อืม
กำหนดราคาได้เองไม่ต้องไปรอให้โรงสีเนี่ยกดราคา
ค่ะ ต้นทุนก็ต่ำ
ใช่
อืม
เงินก็ดีเพราะว่าขายได้ในราคาที่สูงกว่า
ใช่ ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ได้ประโยชน์ทั้งผู้กิน
อืม
ผู้ขายทั้งสิ่งแวดล้อมเหมือนที่คุณนุ้ยว่า
ค่ะ นะอยากให้คุณผู้ชมได้ลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมดูนะคะเพียงแค่รู้จักเลือกเพราะเราเองถืออำนาจแล้วก็กุมอำนาจในการเลือกอยู่ทำไมต้องให้คนอื่นมาตัดสินว่าฉันต้องกินข้าวขาวที่ปล่อยพลังงานมารวดเดียวแล้วทำให้ฉันหิวเร็ว
อ่าแก่เร็วด้วย
ฉันก็ อืมใช่อย่าพูดเรื่องนั้น <laughs> ใช่ไหมคะถ้าอยากอิ่มนานๆ
ค่ะ อืม
ได้ประโยชน์เยอะๆก็ลองข้าวกล้องดูได้ค่ะ
ใช่ค่ะถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะติดต่อกับเราผ่านทางอีเมลนะคะ อีทแอม
ค่ะ
อาร์ แอท ไทย พี บี เอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย พี บี เอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช อีท แอม อาร์ ก็ติดตามรายการของเราย้อนหลังได้นะคะ
ค่ะ
จะเขียนมาถามอะไรขออะไรคุยอะไรกับเราทางจดหมายตู้ปนหนึ่งสองสองลาดพร้าวกรุงเทพหนึ่งศูนย์สามหนึ่งศูนย์ค่ะ
ค่ะแล้วกลับมาพบกับกินอยู่คือค่ะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา เจ็ดโมงครึ่งถึง แปดโมงเช้าทางไทย พี บี เอส ค่ะ
วันนี้ลาไปแล้วนะคะอย่าลืมนะคะมื้อต่อไปลองเลือกรับประทานข้าวกล้องดู
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โลกหมุนเวียนและเปลี่ยนไปพืชพันธุ์มากมายหมุนเวียนเปลี่ยนตาม เนื้อหมูปลาผักอาหารจากธรรมชาติดูเปลี่ยนไปหายไปหมด ต้องเลือกของดีปรุงอาหารจากครัวพื้นบ้านท้องดินถิ่นไทย ฟาสต์ฟู้ดดูช่างหล่อใจแต่จริงแล้วไร้ประโยชน์ลบมันไป กินอย่างช้าๆให้รู้ที่มาต้องใส่ใจหลายอย่าง เลือกกินของไทยให้หลากหลายเพื่ออาหารไทยได้มั่นคงเราทุกคนจงช่วยกัน กินอย่างช้าๆเพื่อพัฒนาเกษตรไทยยั่งยืนเพื่อความมั่นคงทางอาหารอยู่แบบพื้นบ้านแบบไทยๆกินอยู่คือ